กดเลยละกัน
โอ้โห เออ แต่ก็ต้องเอาสามพิธีอะนะ
อ่อนให้ก็ได้อะ
แต่เห็นรูปที่ส่งมามีมันมีนั่นด้วยนี่
อ่ะ
skin เบล
พี่แล้วค่ะแม่เออใช่แล้วเอ้ยแล้วใครแล้วแล้วใครเป็นคน ใครเป็นคนดูอ่ะ
พี่พี่
โอ้โห ไม่อยากให้คนดูดูเลยอะ
ภาคด้วย ภาคด้วยภาคด้วยภาคด้วย
ถ้าคน ถ้าคนดู
ต้องภาคด้วย
ถ้าคนดูก็ดูแต่น้าเป้ละกัน
ภาคด้วยละกันนะพี่ภาคด้วยภาคด้วยภาคด้วย
ดูแต่น้ำเต้แล้วกัน
ตอนนี้นะครับ
พี่ต้องภาคด้วย
เริ่มแล้วนะครับ เอาแล้วครับ เฮ้ยแต่ว่า skin น่ารักอะ skin ปีกกับปะ
โอ้โห
เว้ย
แต่เขาบอกว่าอะไร แต่เขาบอกว่าให้ทำสามพิธีก่อนไม่ใช่เหรอ
ไหนไหนบอกถามพิธีก่อนไง
เออ
อะ
โกง
อะไรวะ
เฮ้ยโกงเนี่ยบอกทำสามพิธี
อ้าวก็รีบไปหาของดิกล่องนั้นไม่ใช่กล่องอะไร เนี่ยกล่องทูบก็มีนะกล่องทูบนะกล่องทูบเนี่ย
ทำสามพิธีแต่ตีคนก่อนเนี่ยนะโคตรชอบเลย นักพากย์
เขาชอบไปด่าเราเหรอ
อ๋อไม่เป็นไร
ด่าเราเหรอ
นักพากย์พากย์แค่ไหนดี เอ้านักพากย์หายไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ภาคด้วยภาค
กำลังดูอยู่
โอ้ย
ด้วยภาคเหมือนนัก
ตกใจ
แต่
แข่งอ่ะ
หมด
เมื่อตอนนี้พวกเราตอนนั้นตอนนี้เหมือนเป็นเป็นเป็นเซเว่นเติร์ดก็ได้
เออ
เฮ้ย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 อย่าปา
เติร์ดว่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
อย่าปา
นายยามนายยามบอกว่าเมียรอแล้ว
เปลี่ยน เปลี่ยนจากปลาเป็นอะไรปะ
เซเว่นเติร์ด
นายยามบอกว่าเมียรอแล้ว
เออป่านนี้เมียที่บ้านถือสากรอแล้วไหมเนี่ย
ก็ชอบเลย
เชื่อไม่ค่อยพาดีกว่า อุ้ยอุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับแล้วเขาก็เจอกันแล้วครับ เอาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ใครโดนไล่อ่ะ อุ้ยใครโดนไล่อ่ะโดนหนึ่งอุ้ย
อะไรเนี่ย โดนแกล้งเฉย
สวัสดีจ้าตาลอุ้ยตาลมาแล้วอะตาล
โอ้โหโดนแกล้งว่ะ
ต้องมา อ้าวทำไมฉีดยาเร็วขนาดนี้อะฮะ
สวัสดีจ้า
ตาลรอเดี๋ยวนะ
อย่าแกล้ง
ได้เลย
ตะปูก็ได้เป็นทูบ ตะปูก็ได้เย็ดแม่ม
ใจเย็นลูกใจเย็น
ใครใจเย็นเหรอใครใจเย็น
ใจเย็นหน่อยก็ได้
ใครอ่ะ
แต่เรา
ตาแดงแล้วนะตาแดงแล้วนะ
เราเวลเจ็ดสิบไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเล่นเก่งหรอกนะ
วัดตัดร้านงี้ปะ
เอ้ย เอาจริงดิ
ไม่ได้เอาจริง
อ๋อตะปูอ่ะรัวมาก
แกล้งคนเก่งเกิน เอาจริง
ถ้าถ้าเอาจริงนี่คนตายยกตีแล้ว
จริงเหรอ
ตายยกตี้โอ้โห จริงเหรอ
หมายถึงว่าคนตายยกตีก็คือคนจีนนะไม่ใช่คนไทย
อ๋อ เฮ้ยแต่คนจีนอ่ะ คนจีนเขาอาจจะลอกก็ได้นะเอาจริง
อื ม ตึบ
อืม
คนจีน
แล้ว
ตึบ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 ไหน
เขาเจอคนโหด
นี่แล้วป่ะ
วะ
คนจีนเขา
คนจีนตาย
อะไรอ่ะอุ๊ย
แล้วป่ะแบบอ้าวชิบหาย
คนจีนเขาเล่นเซิร์ฟเก่งจะตายเอาอะไรเนี่ย
ชิบหาย
นักพากย์ก็
อ้าวฉีดยาเหรอ
นักพากย์ก็หายไป
แป๊บนึง คุยงานอยู่โอ้โหปั๊มยาตรงนี้เลยเหรอ สดมากอ่ะนะยาม สุดว่ะ
การเล่น
ชอบ
ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ใครเล่นนะยามอ่ะ น้องบูม
พี่ พี่พี่บูมพี่บูม
น้องเอ่อพี่พี่บูมพี่บูมครับ
ว่า
พี่บูมอายุเท่าไหร่ครับ
อ่ะก็เท่าฟิตอะนะ
เอาดี
ก็เท่าฟิตไงเก้าขวบ
ๆจริงดิพี่บูม
จริง
เชื่อได้ปะเนี่ย
เอาก็ก็ต้องเชื่อได้สิ
คนฝากต้องฝากบ้างดิ
แต่อาแต่อายุก็เท่าฟิตอะ
ไม่มี พี่ภาคหน่อย
เข้าฟิตกี่รอบ ห้ารอบปะ
เฮ้ยผีอ้วนใส่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โหสดว่ะ
ทำไมเราสวยแบบนี้วะ
พี่
เฮ้ยปิดประตูทำไม อืม
อุ้ย
อ่า
ยูริโดน
เอาได้
ไม่ ต้องต้องถามที่ปิ้นว่าเท่าฟีแต่กี่รอบ
<laughs>
สม
ไอตาล
สมน้ำหน้า
ได้ ได้
<laughs> ส่วนอยู่ดีๆก็โดน
ผีกระป๋าโคตรน่ากลัวเลย ผีกระป๋าน่าเฮ้ย
<laughs>
โอ้โหทุเรศอ่ะ
อ้าวมีใครปาใครปาใครใครทำอ่ะใครทำอ่ะใครทำ
เอาพี่ปิ้น อะ
ทำ
ไ
ทุเรศมาก
เหรอ
ร
เด็กเก้าขวบทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
วิทย์ทำร้ายพี่ทำไม
เกิน
อ่ะก็ได้อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเขาไปหาของก่อน
เจ้าไปช่วงนี้นะภาคเขาคุยงานนานมากเลยเนาะ
ใช่
ไม่ได้
เอานัก
อย่าให้เดี๋ยวให้
นักภาคมาแล้วเหรอ
เร็วพี่ตาลไม่ใช่พี่ตาลพี่ปลาเผาพี่ปลาเผาต้องภาคกว่านี้ภาคเดี๋ยวนี้ แล้วบอกมาเขา
โอ้ยภาคยังไงล่ะก็เขาเล่นสวดกันสามคนอ่ะ
บอกว่าจังหวะนี้นะ จังหวะนี้นะครับมีสามคนมีเมื่อมีสามคนกำลังสวดอยู่นะครับแล้วก็มีเมื่อผีไฟกำลังทางตู้แล้วก็เขากำลังจุดแล้วก็ปึ้
พี่ปิ้นหนูส่งไปแล้วนะ
ง
ปักนะครับหนึ่งพิธี แล้วก็เดี๋ยวจะโดนด่าเพราะว่าเสียงดัง ข้างห้องนอนหมดแล้ว
อืม จริงดิ
อืม
เจ้าไปไปค้ำหน้าต่อยผีจริงเลยอยากต่อยอ่ะ
อ้าวใครต่อยใครอยากต่อยชีวิตแต่ใครอยากต่อยก็
สวัสดีครับเหวินเอกพลกิติครับ
อ๋อติมติมอยากต่อยมากติมบอกเนี่ยประคำประคำก็อยู่ที่ติมเนี่ยดูดิ
ส่วนสูง หกสิบห้ากิโลกรัมครับงานอดิเรก
จุกเด็กไปเลยแล้วกัน
การออกไปท่องเที่ยวครับ
หลอก จะหลอกไฟก็หลอกไม่ได้หรอกนะจ๊ะ อ่ะเออหลอกมันหลอกมันหลอกได้เฉย หลอกได้เกิน คิดว่าเวลสองร้อย คิดว่าเวลสองร้อยเราเก่งเหรอฮะ ฮะ
เอาแล้วบนใส่ฉันมันต้องตาย
แต่เวลสองร้อยแล้วเก่งเหรอจริง
ขำอ่ะ ขำท่าพายอ่ะ
เก่งเหรอ
เมื่อกี้ใครปาแล้วมาใส่พิษเมื่อกี้ใครปาลำบนใส่พิษ
อะตีมมาตีมตีม ฆ่าตีมเลย
ไปตีพี่ปินดีฟีไปตีพี่ปินดี
ฟิกอย่าท
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำ
อุ้ยมียา
สงสารเขาบ้างดิเขาได้เขาเขาโดนฆ่าแล้วหนึ่ง
อื้อหือ
นี่เนี่ย
ำ
อื้อหือ
ยูริคนที่ปาแล้วบนใส่
ซีโนแวค
ค่ะ
ซีโนแวค
ซีโนแวคยิ่ง
ตอนนี้
ไม่เกลียด
ฉีดยิ่งตายแหละดูออก
นะครับผีได้เฟดเลยนะครับ
ไม่เกลียดยูริคนเนี้ยเขาปาน้ำมนต์ใส่เอา
อุ้ยไม่โดนนะ
เฮ้ยจะตียูริทำไม ยูริก็เป็นแค่วัยรุ่น
เอาก็ขอ อ้าวใครปาน้ำมนต์ใส่
ตกลงยูริอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยูริยูริก็เป็นแค่วัยรุ่นเมกา
น้องหนาวเอ้ยน้องหนาวอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้ยจะตุย
ใครปาใส่เพชร ใครปาน้ำมนต์ใส่เพชร
น้องหนาวนี่คือใครนะ
แม่สอนแล้วก็
ปาล์มค่ะ
แม่สอนแล้วก็อ่อนให้คนหน่อยดี
น้องปาล์ม
อ่านก็ได้อ่านก็ได้
โอ้ยมันไม่ชินว่ะเรียกน้องหนาวเลยกะ แล้วจริงๆมันอ่านว่าอะไร
บอกว่าจะบอกว่าจะให้ทำสามพิธีก่อนแต่นี้มาตีก่อนอะไรครับเนี่ย
เน่าค่ะ
อ่ะแล้วแล้วทำไมคุณไม่หาทูบหาตะปูหา
น้องเน่าน้องเน่า
น้อง
ทุกอย่างทุก
ก็หา
เน่า
อย่าง
กล่องไม่เจอมีแต่กล่องที่มาเปิดแล้วคุณนี่
ไปหาให้หน่อยปะ
อ้าว
ไปหาให้หน่อย
เข้าใจบ้างปะเนี่ย
โอ
คุณก็ไปอ้ยู่
ยอย่าตีกัน
คุณก็ไปอยู่ชั้นหนึ่งดิคุณชั้นหนึ่งมันก็มีกล่องเยอะแยะ
ไม่อยากหา
โอ
พ้อดีไม่อยากหาทำไมหรอ
ยอย่าตีกัน
พอดีไม่อยากหา
อ๋อถ้าไม่หาก็บอกถ้าไม่หาฉันจะเฟดไปหานะถ้าไม่หาจะเฟดไปหานะ
ก็มาดิครับ
ไปหาอยู่ดีเห็นไหม
ก็มาดิอยากโดน
เพื่อ
เย
แล้วพูดเพื่อ็
ล่า
น
แล้วพูดเพื่อ
โอ้ยอยากโดนล่าจังเลยอ่ะ
โอเคได้จะวันด้าใส่มือ
อ๋อไม่ว่าด้าไม่ไม่ต้องมาด้าปลาปลาแค่นั้นก็พอ
จะวัน
หาให้นางก็พอปะ
อ๋อทุเรศ
ก็บอกว่าจะ
ทุเรศ ทุเรศมาก กล้าพูด เข้าตู้ก่อนแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวนะ
<laughs>
ผีผีปิดผีได้ผีปิด หูฟังวะเนี่ยไม่ได้ปิดหรอ เฮ้ยงานใจจะตือ
อยู่ตั้งนาน งง
ทำไมผีไม่ไม่ปิดหูฟังอ่ะ
อ่า
ขี้โกง
อ้าวก็ไม่ได้ครบสามไม่ไม่ได้ครบสี่เขาไม่ปิดสี่
โอ้โหอะไรวะ ที่ตอนนั้นเล่นผีเห็นเห็นเขาชอบปิดกันโอ้
ไม่เอาไว้เพื่อเราเล่นอยากได้เล่นไง
เฮ้ยผีจะตามตลอดไม่ได้นะ แต่จะไปสวนมั่งแทบไม่มีแต้มสวนเลย เฮ้ยผีทุเรศเกิน คุณ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่อยากปาโดนหรอ ไม่อยากปาโดนได้ปะ ไม่อยากปาโดน
โอ้โหเหยียด พวกเราทำไมผีพายเขาเหยียดเราแบบนี้วะ
หึ
อ๋อ มาถึงก็วันตาแม็กซิโมไปเลยเหรอ อ่ะไปยันกาซี
เอาให้พูดไปก่อน
ฉีกแล้วจ้าจังหวะนี้ ทุกคน ผีพายมันแกล้งเราอะ เดี๋ยวก็ได้ทะเลาะอีกรอบนึงหรอก
ไม่เจอเจอแต่ผี
โอ๊ยจะตามมาแล้วนักหนาเนี่ยเริ่มรำคาญแล้วนะ
ใจเย็นนะ
ดูมีโลออโต้นะ
เริ่มรำคาญแล้วนะ เริ่มรำคาญแล้วนะ เริ่มไม่ไหวแล้วนะ
รัน
อย่าให้หัวร้อนนะ
ฉันเกลียดคนเนี้ย
เกลียดคนนี้แล้วก็เกลียดผีพายคนนี้
ฉันเป็นคนอี เกลียดแบบเข้าไส้ถ้าถ้าถ้ากดโซโล่เจอจะฆ่าคนแรกเลยบอกให้
คือโคตรเกลียด
จะฆ่าคนแรกเลย
โคตรเกลียดผีพายคนนี้จริง ต่อให้เก้าขวบก็เหอะ
ไม่นะ
โอ้โห
อ้าวก็บอกว่าปลาได้ปลาไป
เก่ง เก่งแล้วก็เก่าอ๋อ
ปลาได้ปลาไป อ้าวก็พี่บอกว่าปลาได้ปลาไปอ่ะเออก็พี่บอกคนเดียวนี่
ถ้าเจอจิ
ใคร
แต่ถ้าเจอจี้แต่ถ้าเจอ
แกไปตาแง้วทำไมเขาก็บอกอยู่ว่าปลาได้ปลาไปแต่แกตาแง้วไง
บอกว่าอย่ากดวันด้าบอกให้ปาน้ำไม่ใช่กดวันด้าขี้โกงว่ะ
ทำผิดกฎกติกา พี่ทำผิดกติกา
ผิดกติกาแบบนี้ต้องลงโทษ
ปะแพ้ปะแพ้
ก็สวดไปสิสวดไปสิ
โอ้โห ถ้าเก่งขนาดนี้ทำไมไม่ไปลงแข่งเลยล่ะฮะถามจริง
แพ้ปะแพ้ เขาลงมาแล้ว
ลงมาแล้วแล้วแล้วเข้ารอบแล้วเข้ารอบที่เท่าไหร่ล่ะ
เจอปลามาแล้ว
ถามจริง
เจอมาแล้ว
ฮะ
เจอปลามาแล้ว
เข้ารอบอะไรล่ะ ถ้าเข้ารอบถ้าเข้ารอบหกสิบสี่ทีมก็ถือว่ากาก
ใจเย็นนะเขาเขาตีเดียวพี่ปิ้นใจเย็นนะ <chuckles> ทีมเดียวกัน
โอ้โหมาถึงก็วันด้าเลยเกิน
พี่พี่ฆ่ายังยังวันได้
เอาอีกแล้ว
ทุกคนรีบสวดหน่อยจะแตก ไอ้พวกคนเลว
ไอ้พวกคนเลว
เฮ้ยช่วยสวดหน่อยดิ
สโย
ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวจะลากไปหาแล้วนะ ขอโทษนะเต็ม พอดีพอดีล่าสุดที่รักมาหา
ได้มาเลย
ทำเลย
ลากมาเลย
อยากบ้วนใส่เด้อ
เรียกมาเลย
เฮ้ยตีมช่วยสวดหน่อยสวดเร็วๆด้วย นะติม
ล่าสุดไปช่วยสวนละ
คุณพี่ติม
ใครไปช่วยสวนละ
คุณพี่ติมช่วยสวดหน่อย
ช่วยสด
นะโมพุทธยาพระพัฒนาปะกะจะ
ทำไมพี่ แต่พี่ติมเท่าไหร่แล้ววะ
ช่วยสวดหน่อย
เท่าไหร่ละ
โอ้ย
กดผิดครับกดผิดกดผิดกดผิด
เท่าไหร่แล้วหรอ
ไม่บอกเก้าสิบแล้วพี่
เวอร์
แปดสิบเก้าเก้าเก้าแล้วพี่ เตรียมตัวหาของได้ห้าสี่สามสองหนึ่ง
บ้านเค้ก
โอ้โหมันรู้อะ รู้ว่าอยู่ตรงนี้ รู้ได้ไงวะ
พี่บูมพี่บูมพี่บูม
อะไร
ตรงนี้
ไม่ว่างอยู่หัวร้อนอยู่เนี่ย อ่ะก็หยุดโอ้โหมันมันอยู่มันอยู่นี่
จริง
เอานี่ไปจิน โดนไปอีกหนึ่งที ก็เก้าประตูน่ะเก้าเก้า ใครใครไม่ก็ใครไม่ก็เก้าเก้าเก้าเองก็ได้วะ แต่อย่างน้อยก็ป่ามือโปรได้อะ
ใจเย็น อยู่อยู่คนละคน
ป่ามือโปรได้ก็ดีละ ทำสามพิธี
ได้
เฮ้ยอยากป่ามือโปรอยากโดนอยากโดนตี
ได้จริง
อย่า
อะ มาอยากโดนอ่ะ
ได้จริงอย่าออกแน่จริงอย่าออกดิถ้าแน่จริงอย่าออก
ไม่ออกหรอกคนเก่งขนาดจะออกทำไมอ่ะ
ได้ได้แต่จัดให้
มาสู้หน้าประตูนี่มา มาสู้มาสู้หน้าประตูมาสู้หน้าประตู
อ้าวใคร
เฮ้ย
แล้วจริงก็อยู่ไกล
เออ
ประตู
<laughs> อยู่หน้าประตูดีที่สุด
ยังเอา
อยากโดนอีกทีนึงอ่ะขอขออีกทีนึง อ่ะก็ออกสิจ้ารออะไร
พี่โกงทุกคนอย่าเพิ่งเขาเพื่อจะแบกเขาบอกว่า
ขี้โกงอะไร
แกจะโอ้ไหน
อุ้ยหลังแอน
แต่แต่ไม่ได้บอกซะหน่อยว่าจะ
อุ้ยเอ้ย
แต่เราไม่ได้บอกซะหน่อยว่าจะออกจะไม่ออกประตูร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
ลุงเงี้ยเบลมาดีกว่าค่าได้ปะสบายเอานะ
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาฆ่าผม
เอาให้ให้แผลเขาก่อนให้แผลเขาก่อน
พี่ปิ้นพี่ปิ้น
นี่นี่
อ้าหลบหลบไปแล้วเหรอหลบเออไม่โดนด้วยประเด็น
นี่คือเวลสองร้อยแต่แต่ปลาบอลน้ำไม่ค่อยแม่นเลยก็ชอบ ชอบมากอะ
เอาวะ
ลาแบบกาก
เวลสองร้อยแต่ปลาบอลน้ำไม่โดนโอ้
ปิ้นชั้นนี้ได้นะพี่
ถามจริงนะปลา จะสามารถปลาโดนสองครั้งติดได้ปะอยากเห็น
อ้าวปิงปะโถ
เฮ้ย
อยากเห็นหน้า
เกียด
เปิดโปรไง
ฆ่าคนได้หนึ่งคนก็ดีนะ นี่คือยังฆ่าใครไม่ได้เลยอะตายละ
ปิ้นเอาลงล่างมา
น่าสงสาร
พี่ปิ้นเอาลงล่างมา มาแล้วบอก
น่าสงสารผีพายคนนี้เขานะครับ
เฮ้ย
อ้าวโห
เอาลงมาลงมาลงมานี่
แล้วเรื่องของเรื่องคือผีพายมาวันด้าใส่ถือว่าขี้โกงนิดหน่อยจริง
จ้า อย่าออกก็ละ
ตอนนี้ฟิตเก้าขวบเป็นคู่ตีละ เก้าขวบจริงปะเนี่ย ต้องใส่
บอกว่าอย่ายุ่งไงอย่ายุ่ง
ต้องใส่ต้องคืนแอบแม่เล่นเกมมั้งเนี่ย
ยุ่งอะไรเนี่ยกูก็วิ่งของกูปกติเนี่ย
<laughs>
ยึดแม่
บางอ่ะครับ
ต้องคืนแอบแม่เล่นเกมเหรอถึงเวสองร้อยขนาดเนี้ย โอ้โห
เฮ้ย
งง
ไม่ไม่
ทำไมไม่หลบมั่งอ่ะโอ้โห
เป็นงง
เย่ได้เล่น
หลอกหลอกแค่ฟิตเก้าขวบค่าฟรีอ่ะโอ้โหอะไร
ปกติก็โดนหาว่ายุ่ง
ใจเย็นนะทุกคน
วะ
ตกใจทุกคน
มัน มันไม่ได้ยินอ่ะมันไม่ได้ยินเสียงตอนปลา
ไม่ได้ยินเสียงจริงดิ
<laughs>
โอ้โหใช้
อืม
งง
โปรไม่ได้ฟิตเก้าขวบเนี่ยฮะใช้โปรใช่ไหม
โปรอะไร
ใช้โปรแบบใช้โปรแบบไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
โปรลิงเหรอ เอาประเด็นนะไม่ไม่กิน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นรีบขึ้นรีบเลย
ไม่ไม่ทันขึ้น
เพราะเพราะว่าพอมันไม่มีนั่นแล้วมันมันไม่มีเฟส เท่ากับหาประตูออกได้เลย
ไป
ฮะ
มันก็อีเบียร์แตกใช่ป่ะรู้ทัน
เดี๋ยวนะ มีการแตกเหรอ ก็ไม่มีนะ
บอกอย่าหลอกถาม
ถ้าโดนอีกทีเดียวเดี๋ยวก็ตุยหรอก ถ้าตุยไม่รู้ด้วยนะ
อ่ะเอ้ย
น่าไงกูบอกแล้วว่าให้หาประตู
<laughs>
ดื้อจริงๆเลยนะเราเนี่ย
ไม่เว้ยประเด็นคืออะไรรู้เปล่า ประเด็นก็คือวิ่งอยู่เฉย ๆ อยู่คนเดียว อยู่เงียบ ๆ หาว่ากูยุ่ง
ที่แบบว่าออกจากการโทรอ่ะ
จาก
พูดก็ไม่ได้พูด อะไรก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย <chuckles>
แล้วหาว่ายุ่ง
กูวิ่งเล่นของกูทั้งเกม
<laughs>